สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับสุทธิชัย ชาแนลอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จะพาท่านไปดูการประกอบชิ้น ส่วนอัฒจันทร์ เพื่อได้เป็นอัฒจันทร์แล้วเสร็จสามารถใช้งานได้ นะครับยังไงก็ขอกำลังใจจากท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจด้วยนะครับ จะทำคลิปต่อไป ไปดูกันเลยนะครับ นี่ครับ เป็นรูปเป็นร่างขึ้นแล้วนะครับ จากเมื่อคราวที่แล้ว ผมก็ให้ดูเป็นชิ้นส่วน แต่ละขาแต่ละขาตอนนี้ประกอบเข้าสามขาแล้วนะครับ มีขา นอกขาในขากลาง นะครับ ความสูงของชั้นแต่ละชั้นก็ห้าสิบเซนติเมตร สามชั้นเท่าไหร่ ก็เป็นสิบห้าเซนติเมตร ไม่ใช่ห้าสิบ ห้าสิบร้อยร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบเซนติเมตรอยู่นะ จะมีพนักพิงด้วย ชั้นสุดท้ายเป็นพนักพิง นะครับ เป็นไงครับ จะไปดู ด้านเต็มครับนี่เต็มรูปเต็มร่าง เต็มรูปเต็มร่างนะครับ ก็จะได้รูปร่างนี้นะ รูปทรงนี้นะครับ มีช่องลงยึด
อันว่าเอาแล้วก็แล้วภาษาหัว คือเจ้าของอ่ะขาดเขาว่าได้เจ้า เออ
ส่วนที่นั่งก็จะเป็นไม้นะครับ
พูดอะไร
ไม้เราก็เตรียมพร้อมแล้วนะครับ
จะพูดอะไรว่า
เป็นไม้เก่า ไม้บ้านเก่านะครับ ราคาแพงกันนะ ความยาว สี่เมตร ก็ต้องตัดออกหนึ่งเมตรด้วยนะครับน่าเสียดายจริง
นี่ต้องให้ตะยุด
ก็อีกหนึ่งเมตรก็ไปทำอย่างอื่นนะ
ลูกคุ้มเดียวกันกับตะยุด
สำหรับส่วน ที่จะใช้ก็ใช้เพียง
สวยเลือกได้
สามเมตรใช้เพียงสามเมตร ใช้เพียงสามเมตร ในส่วนของ
ก็ข่อยละเมื่อยนี่ข่อยฟังเมื่อกี้น่ะแก
อืมบ่ เชื่อมติดกระดินอีกทีบ่แม่ม นี่ขึ้น โครงเป็นที่ เรียบร้อยนะครับ อืมอันนี้ล้ม ต้องคือเอาท้องขึ้น
มันอายุเท่าไหร่
เอาท้องขึ้น
อันเกิดเกิดอันที่ร้านนู้นสามปี ไม่น่าแก่ชิบหาย
หลังจากทำโครงสร้างเสร็จก็ เตรียมสีทาสีนะครับ ทาสี ช่างทาสีก็เริ่มทาสี เริ่มทาสีรองพื้นครั้งที่หนึ่งนะครับ ที่จะต้องทา สองครั้งนะครับ ครั้งที่หนึ่งรองพื้นไปก่อน ช่างมาพัก นะครับเพราะว่า ทาได้รอบหนึ่งแต่ว่า วิ่งก่อนนะครับต้องไปพัก ขนาดว่าใช้ ใช้ผ้าปิดปากปิดจมูกนะครับ ก็ยัง ทนกับสีไม่ไหวนะ สี มันแรงมาก มันต้องพัก ถ้าไม่ใช้ ผ้าปิดปาก ก็จะทำให้เป็นพิษต่อร่างกายได้นะครับ ต้องระมัดระวังในเรื่องสีนะครับ เนื้อสูดดมไปเยอะก็ปกถึงปอดเนี่ย ติด ทินเนอร์ยุ่งอีก ติดทินเนอร์ก็ยุ่งเข้าไปอีก ประมาณสัก ช่วงบ่ายน่าจะทารอบที่สองได้นะครับ ตอนนี้รอบที่หนึ่งไม่ใช่แค่นี้กัน ดูใกล้ๆแล้วนะครับนี่ชั้นหนึ่ง ชั้นสอง ชั้นสาม ชั้นหนึ่งจากนิดินแปร หาที่นั่งก็ห้าสิบเซนติเมตรชั้นที่ก็ห้าสิบเมตรห้าสิบเซนติเมตร แล้วก็นั่งสุดท้ายเป็นหนึ่งสองสามสามชั้นนะ ทำมานั่งได้หลายหลายคน ไปดูเครื่องมืออุปกรณ์ในการสร้างสรรค์นะครับ ก็ประกอบด้วย แท่นตัด แท่นตัดเหล็กสำคัญนะครับ ใช้แท่นตัดเหล็ก ขนาดใหญ่ นะครับ ถึงจะสะดวกในการ ทำ ชั้นวางของก็ดี ชั้นสำหรับนั่งอย่างนี้เรียกว่าอัฒจันทร์ อัฒจันทร์นี่สแตน เชียร์นะครับสแตนเชียร์กีฬา ก็ต้องใช้อุปกรณ์ เครื่องมือเหล่านี้นะครับประกอบกัน ตัดเหล็กใหญ่ ถ้าจะใช้ ลูกหมู มันก็รู้สึกจะอันตรายนะครับ ถ้าใช้ลูกหมูอันตราย นะครับทำงานยากลำบาก ถ้าใช้ลูกหมูนะครับ ใช้แท่น ตัดเหล็กดีกว่าเนาะ จากนั้นก็จะมีเพื่อ แท่นเชื่อม เครื่องเชื่อม เครื่องเชื่อมมีเครื่องเชื่อมขนาดเล็กนะครับสะดวกในการ ย้ายไปมา สะดวกในการใช้ ในสถานที่คับแคบก็ไปได้ ถือไปสะดวกเบาๆแต่แท่นเชื่อมสมัยก่อนนั้นโอ้ หามกัน สี่คนเอาไปไหวเนาะ เดี๋ยวนี้กระทัดรัดนะครับทางเล็กลงเล็กลงเล็กลง ก็สะดวกสบายดี นะครับ ด้วยถุงมือต้องมี มีค้อนมีถุงมือถุงมือนี่ก็สำคัญนะครับ สำหรับไปจับเหล็ก มือไม่เปื้อน แล้วก็สามารถป้องกันไฟดูดไฟช็อตได้นะครับ นะครับ มีหัวเชื่อม นี่ก็คือ อืม เห็นไหมครับครบถ้วนสมบูรณ์ก็เกิดเป็น ชั้น อัฒจันทร์ขึ้นมานะครับ เอาละครับ ก็พาทุกท่านไปชม ผลงาน ในการทำอัฒจันทร์สแตนเชียร์ นะครับให้ท่านได้ชมกันเป็นขั้นตอนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ต้องลาลา ท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า นะครับยังไงก็ขอกำลังใจจากทุกๆท่านด้วยนะครับให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์เพื่อติดตามคลิปต่อไปแล้วคลิปนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ